ภากรไอติมแซบ มีภาษาอังกฤษด้วยเนาะเดี๋ยวจดก่อนนะคะ เดี๋ยวไปส่งกำลังใจนะคะ คุณภากร เดี๋ยวนะ ขอจดแป๊บหนึ่ง D E L I C L I C O U S เก่งภาษาอังกฤษเนาะเก่งภาษาอังกฤษมากเลย เดี๋ยวนะจดก่อน ไอ ไอศครีมนะคะ ไอศครีม E A M โอเค เรียบร้อย น้องสินีบอกว่าพี่หนุ่มพรไพศาลสวัสดีค่ะ น้องบูมก็เพราะเวลาขนของจะ จะค่อยไม่จับโทรศัพท์มือถือ อ๋อ ไม่ค่อยจับโทรศัพท์มือถือนะคะ คุณภากรก็ขอบคุณครับ ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณภากร น้องแมวยิ้มก็ส่งตุ๊กตาสีส้มมานะคะ น้องสินีก็คุณภากร สวัสดีค่ะหนุ่มลาวชาแนลสวัสดีครับผม ขอบคุณหนุ่มลาวนะคะหนุ่มลาวชาแนล ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะหนุ่มลาว หนุ่มลาวชาแนล หนุ่มลาวชาแนลอีกสักสองสามวันนะคะ อีกสักสองสามวันจะไปเยี่ยมนะคะ หนุ่มลาวชาแนล ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ น้องแมวยิ้มก็ส่งตุ๊กตาสีส้มมา หนุ่มลาวก็สวัสดี สวัสดีทุกคนครับ น้องบูมก็ขอตัวก่อนครับผม ได้เลยค่ะน้องบูม ขอบคุณน้องบูมนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะน้องบูม คุณสุชาติก็ love แปดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุชาติ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ หนุ่มลาวก็ส่งเยี่ยมเยี่ยมมาให้นะคะ สู้ๆเนาะสู้ๆเยี่ยมเยี่ยมคุณสุชาติก็สวัสดีทุกช่องนะคะ หนุ่มลาวก็หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณภากรก็สวัสดี สวัสดีทุกบ้านจ้า น้องซินีก็หนุ่มลาวสวัสดีค่ะ หนุ่มลาวก็ทักทายสวัสดีพี่สุชาติชาแนลนะคะ น้องซินีก็คุณสุชาติสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love เลยนะคะ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจแปดล้าน love นะคะ วันนี้ไม่มีหยดน้ำไม่มีไม่มีฟองอากาศนะคะวันนี้ ไม่มีฟองอากาศให้เล่น เล่นอันนี้ดู เล่นสีสีดู นัสซินีทักทายคุณสุชาติ หนุ่มลาวก็สวัสดีเช่นกันครับ พี่อ้ำนะคะ อุ้ยเปิดไฟ เปิดไฟ <laughs> เปิดไฟแล้วค่ะทุกคน สว่างดีไหมคะ สว่างดีเนาะ <laughs> มองเห็น มองเห็นแกงไตปลาแบบชัดๆเลยค่ะนี้ <laughs> แกงไตปลาแซ่บๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ หนุ่มลาวก็สู้ๆนะคะ ก็หัวใจกอดๆ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจเลยนะคะ <coughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องอ้ำ <coughs> วันนี้ไปบ้านน้องอ้ำก็ น้องอะไรนะ น้องอ้ำก็น้อยใจเนาะ น้อยใจยายบุญเนาะ น้อยใจคุณยายบุญ <laughs> น่ารักน้องอ้ำ <laughs> น้องซีนี เอออะไรนะ น้องอะไรนะ <laughs> คุณยายบุญรักน้องซินีมากกว่าน้องอ้ำใช่ไหม <laughs> หยอกหยอกกันนะคะ หยอกหยอกกัน น้องอ้ำก็น่ารักงอนงอนคุณยายบุญนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่พิมพ์ สวัสดีค่ะพี่พิมพ์ หนุ่มลาวบอกขอกระแจครับ ช่วงนี้ยังยังให้ไม่ได้ค่ะ ต้องรออีกสักสักนิดหนึ่งนะคะ ต้องรออีกสักสองสามวันนะคะ คุณ คุณหนุ่มลาวนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่พิ